โค้ชสตอรี่วันนี้ขอเสนออังเดร โอนาน่าจากเด็กยากไร้สู่โกมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์กับฉายาชีวิตดังคอนเทนต์ก่อนอื่นครับทุกคนผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับไลค์โค้ชด้วยนะครับทุกคนครับอังเดร โอนาน่าเกิดและเติบโตในหมู่บ้านนางเกลชาที่ชนบทในประเทศแคเมรูนครับอยู่บริเวณภาคกลางครอบครัวของเขาเป็นเกษตรกรมีรายได้ไม่มากครับพอเลี้ยงพอจุนเจือครอบครัวเท่านั้นจนเข้าสู่วัย10 ขวบโอนาน่าได้มีโอกาสหัดเล่นฟุตบอลในโรงเรียนของตัวเองเขาเลือกเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูครับก่อนจะโชว์ฟอร์มเข้าตาและได้รับโอกาสเข้าไปเป็นเด็กฝึกในอะคาเดมี่ของซามูเอล เอโต้ตำนานกองหน้าทีมชาติแคเมรูนและบาร์เซโลนาที่นั่นครับโอนาน่าพัฒนาฟอร์มการเล่นของตัวเองเรื่อยๆก่อนที่โอกาสสำคัญที่สุดในชีวิตจะมาถึงเขาเนื่องจากอะคาเดมี่ของซามูเอล เอโต้เองครับมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับโรงเรียนลูกหนังของบาร์เซโลนาอย่างลามาเซียทำให้แมวมองของลามาเซียนั้นเฝ้าติดตามผลผลิตของอะคาเดมี่แห่งนี้อยู่บ่อยครั้งจนในที่สุดครับฟอร์มของอังเดร โอนาน่าวัย14 ปีก็ไปแตะตาเข้ากับแมวมองของลามาเซียจนได้ในวัย15 ปีรูปร่างสูงใหญ่เกินเด็กวัยเดียวกันแต่แม้จะรูปร่างสูงใหญ่ยังไงก็ตามครับแต่ปฏิกิริยาความเร็วในการเซฟรวดเร็วเหลือเกินลามาเซียจึงต้องการเด็กคนนี้แต่เนื่องจากเวลานั้นครับโอนาน่ายังมีอายุไม่ถึง18 ปีซึ่งกฎหมายแรงงานของสเปนนั้นละเอียดอ่อนมากๆจึงทำให้โอนาน่าต้องไปเล่นกับทีมพันธมิตรของบาร์เซโลนาแทนก่อนที่เขาจะกลับเข้าแคมป์ลามาเซียได้เมื่อเจ้าตัวอายุถึงเกณฑ์ก็เดินทางไปสเปนครับเข้าแคมป์ลามาเซียได้สำเร็จเขาค่อยๆฝึกศาสตร์ฟุตบอลที่โรงเรียนลามาเซียอยู่7 ปีส่งผลให้โอนาน่าเพิ่ม skill หนึ่งเข้ามานอกจากเซฟดีปฏิกิริยายอดเยี่ยมเขายังเล่นบอลด้วยเท้าเก่งอีกต่างหากตามสไตล์ของลามาเซียแต่ไม่นานครับหลังจากพาตัวเองขึ้นสู่ U19 ทีมต่างดาวก็ต้องเจอเข้ากับกฎการเซ็นสัญญาเยาวชนต่างชาติทำให้โอนาน่าไม่ได้ลงสนามเลยครับเป็นเวลา18 เดือนแม้เจ้าตัวจะฝึกซ้อมอย่างหนักพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่รุ่นเล็กจนเกือบจะถึงทีมสำรองของบาร์เซโลนาอยู่แล้วครับแต่สุดท้ายก็ต้องตัดสินใจย้ายทีมเมื่ออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเห็นแววแล้วครับแล้วก็เดินหน้ามาทาบทามตัวโอนาน่าด้วยราคา 150,000 ยูโรครับและจะเพิ่มเป็น 500,000 ยูโรถ้าโอนาน่าสามารถขึ้นชุดใหญ่ได้โอนาน่าตอบตกลงทันทีครับแม้ว่าเขาจะอยากอยู่บาร์เซโลนาแม้ว่าเขาจะรักที่แห่งนี้แต่ถ้าไม่ได้ลงสนามเลยมันก็ไม่มีประโยชน์สู้ไปฝ่าฟันกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมดีกว่าและชีวิตใหม่ของโอนาน่าที่อัมสเตอร์ดัมก็เป็นไปได้อย่างราบรื่นเขาเข้าสู่ทีมสำรองเพียงไม่นานก็พัฒนาตัวเองขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จจนในฤดูกาล 2016-17 เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมยึดมือหนึ่งได้ทันทีครับพร้อมพาทีมเข้าชิงยูโรปาลีกตอนที่ในปีถัดมาเอริกเทนฮากจะเข้ามารับงานกุนซือคนใหม่ วันนั้นเลยครับโอนาน่าจึงกลายเป็นโกคู่บุญของเทนฮากทันที พวกเขาสามารถพาอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมคว้าแชมป์บอลถ้วยในประเทศได้ถึง 2 รายการ และก็ยังเข้าถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ชีวิตที่กำลังจะไปได้สวยของโอนาน่าก็ดันมาสะดุดอีกครั้งครับ เมื่อเขาดื่มยาสลับขวดกับภรรยา และเจอการตรวจสารกระตุ้นจนถูกโทษแบนถึง 12 เดือน ในกรณีถูกตรวจพบว่ามีสารต้องห้ามในร่างกาย แม้เจ้าตัวจะแก้ต่างได้สำเร็จครับ แต่ก็ยังต้องโดนลงโทษอยู่ดีเหลือ 9 เดือน ซึ่งการโดนแบนดังกล่าวทำให้โอนาน่าสูญเสียตำแหน่งในทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในที่สุด จนเขาหมดสัญญาและย้ายไปอินเตอร์มิลานในปีต่อมา แต่เพียงไม่นานครับโอนาน่าก็สามารถแย่งมือหนึ่งจากฮานดาโนวิชได้ในทันทีและเขามีส่วนร่วมสำคัญช่วยทีมคว้าแชมป์โคปาอิตาเลีย นอกจากนั้นยังทำสถิติเก็บคลีนชีตมากที่สุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจนนายเก่าของเขาเรียกตัวไปทำงานด้วยกันอีกครั้งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอนาน่าเปิดตัวกับทีมปีศาจแดงอย่างสวยสดงดงามครับในฐานะตัวแทนของดาบิดเดเคอาแต่เพียงไม่นานเขาก็กลับต้องเจอมรสุมในชีวิตอีกครั้งทั้งฟอร์มการเล่นเริ่มตกลง เสียประตูง่ายแถมยังโดนโจมตีจากโซเชียลเน็ตเวิร์กว่าเป็นจอมคอนเทนต์แห่งยูไนเต็ดอีกนี่แหละครับคือชีวิตที่เป็นเหมือนกับรถไฟตีลังกาของอังเดร โอนาน่าจากเด็กยากไร้ในชนบทแอฟริกา โดนตรวจสารกระตุ้นพักเป็นปีก่อนจะพาตัวเองเข้าสู่สโมสรที่ถูกจับตามองมากที่สุดในโลกอย่างแมนยูไนเต็ดชีวิตที่เต็มไปด้วยสีสันจริงๆครับสำหรับอังเดร โอนาน่าและทิ้งท้ายตรงนี้ใครอยากได้ทัศนะจัดเต็มมาทุกคู่ครบทุกลีกพร้อมกับพูดคุยกับกูรูตัวจริงจากสปอร์ตพูลแอดมาได้เลยครับที่ @gurusport v1